อุ๊ย ชาวเน็ตเห่ซูมรูปที่บ้านทิมพิธาผู้หญิงผมยาวคนนี้คือใคร เป็นภาพที่ทำฮือฮาอีกครั้งแล้ว เมื่อทิมพิธา ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับน้องพิพิมเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตัวเอง อายุครบ สี่สิบสาม ปี โดยภาพนี้ถูกถ่ายขึ้นที่บ้านพักส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นว่า หอมพ่อเช้าหอมพ่อเย็น หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาเห่ซูมกรอบรูปที่วางอยู่ด้านหลังของทิมพิธา เป็นรูปผู้หญิงผมยาวทำชาวเน็ตจับผิดว่าคือใครพร้อมเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ซูมเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่พิพิมด้วยเหมือนแม่น้อง และอีกหลายเสียงก็บอกว่าเป็นภาพของต่ายชุติมา แต่เอาเป็นว่าจะเป็นภาพของใครก็ไปซูมดูกันเอาเองจ้า